แจก Indicator ฟรีนะครับสำหรับดูสัญญาณ Divergence ใน TradingView และ เอ็ม ที โฟร์ ครับ หน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยจะมีบอกทั้ง Classic Divergence ฝั่งขาขึ้น Classic Divergence ฝั่งขาลง Hidden Di ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับผมครบทั้ง สี่ ประเภทนะครับ ทั้งตัว เอ็ม ที โฟร์ ก็มีนะครับและ TradingView ก็มีนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดู Indicator ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าท่านที่จะดูคลิปนี้ติดตั้ง Indicator ตัวนี้ได้เนี่ยควรจะมีความรู้เรื่อง Divergence มาก่อนเท่านั้น ใครที่ยังไม่มีความรู้ไม่รู้จักว่า Divergence คืออะไรมีกี่ประเภทใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ผมต้องบอกว่านะครับแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือคลิปนี้นะครับนี่ Divergence ใช้ได้จริงหรือคิดไปเองเรียนเทรดฟรี อี พี เจ็ด นะครับ คลิปนี้เนี่ยสามารถหาดูได้ใน Channel 1Trader เลยนะครับ เลื่อนเข้ามาด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิปหน้าปกสีชมพูนะครับผมคลิปนี้ Indicator สอง ตัวนี้นะครับ มีวิธีการติดตั้งยังไงบ้าง ผมขอเริ่มจากตัว เอ็ม ที โฟร์ ก่อนนะครับ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟจริงนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับไอตัวเส้นสีแดงนะครับ คือตัว Classic Divergence ฝั่งขาลงนะครับอ่ามีโอกาสพักหรือกลับตัวลงนั่นเองนะครับ ส่วนสีเขียวอ่อน อันนี้เป็น Hidden Di นะครับ แบบพักหรือกลับตัวขึ้นนะครับผม ส่วนสีเขียวเข้ม อันนี้เป็น Classic Divergence อ่าประเภทนะครับพักหรือกลับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสีแดงอันนี้ก็เป็น Classic Divergence ประเภทพักหรือกลับตัวลงนะครับอ่ะส่วนสีชมพู สีชมพูนะครับ สีนี้นะครับก็คือตัว Hidden Divergence ประเภทพักหรือกลับตัวลงนั่นเองนะครับ จะมี สี่ ประเภทนะครับ ใครที่เรียนเรื่อง Divergence มาน่าจะจำกันได้ ทีนี้เนี่ยวิธีติดตั้งนะครับ เราจะไปเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับ เอ็ม ที โฟร์ กันก่อน ขั้นตอนการติดตั้ง Indicator ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาก่อน ไม่ว่าท่านจะใช้โบรกเกอร์อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XM Exness GMI นะครับ Tickmill อะไรก็ตามแต่นะครับ ที่มี เอ็ม ที โฟร์ ย้ำนะครับ ต้องเป็น เอ็ม ที โฟร์ เท่านั้นจึงจะสามารถใช้งาน Indicator ตัวนี้ได้นะครับ ให้ท่านนะครับล็อกอิน เอ็ม ที โฟร์ ของตัวเองนะครับ และเปิดหน้าต่างเข้ามาใน เอ็ม ที โฟร์ แบบนี้นะครับอ่าเมื่อทำการเข้ามาใน เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนเมาส์ไปที่มุมบนขวานะครับ จะเจอที่มันเขียนช่องแชทอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รูปสัญลักษณ์ตกใจนะครับ ตรงนี้นี่มุมบนขวานะครับ ให้ทำการคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บอ่าทีนี้เนี่ยเราจะได้หน้าต่างล็อกอินขึ้นมาหนึ่งหน้าต่างนะครับ เป็นการล็อกอินเข้าสู่ Community ของ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะครับ ถ้าเราล็อกอินตรงนี้ได้เนี่ย เราจะสามารถดาวน์โหลด Indicator จากเว็บไซต์ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ โดยตรงผ่านในโปรแกรมได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องล็อกอินตรงนี้ก่อนนะครับ มุมบนขวานี้นะครับ